ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเจอกับโจยแล้วครับ ก็เดี๋ยว เมนูนี้จะเป็น ผัดตับหมูใส่พริกหยวกนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ หลายๆคนชอบทานนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า ก็ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ตับหมูหั่นเป็นชิ้นด้วยนะครับ ขนาดพอดีคำก็ไม่ต้องบางเกินไม่ต้องหนาเกินนะครับกำลังดี พริกหยวกผมใช้สามเม็ดใหญ่ๆเลยก็คือ ผ่าตรงกลางออกมาครั้งนึงก่อนแล้วก็ หั่นแฉลบ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ ประมาณแบบนี้เลย กระเทียมทุบแค่พอแตกนะครับ ผมชอบประมาณนี้แต่ถ้าเพื่อนๆชอบให้ตำให้ให้มันแหลกไปเลยก็ได้ แต่ผมจะชอบประมาณอย่างนี้แหละ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ซอยประมาณหนึ่งนิ้ว หรือสองเส้น ไม่ถึงหนึ่งนิ้วดีก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีน้ำเปล่านิดนึง แล้วก็ เครื่องปรุงก็จะเป็นทั่วๆไปครับก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยแค่ตัดรสนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันดับแรกเปิดไฟวอร์มกระทะสักครู่นะครับ พอกระทะเราเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่น้ำมันก่อนเลยอันดับแรก หลังจากน้ำมันก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ก็ผัดจนกระเทียมออกเหลือง มันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียม ใส่ตับหมูนะครับ ผัดตับหมูก็ คือไม่ต้องให้มันสุกมากจนแข็งครับ คือประมาณนี้เริ่มลักษณะนี้ แล้วเราก็จะ ใส่พริกหยวกลงไป โอเค ตอนนี้เราจะเติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสด้วย น้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนะฮะ ผมจะตัดน้ำตาลนิดหน่อย นะครับ ถ้าเราผัดตับจนสุกเกินมันจะแข็ง ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบทานตับสุกๆก็ผัดให้ตับมันสุกไปเลยก็ได้ครับ ผมจะชอบประมาณนี้ครับ มันจะ มันจะนุ่ม อร่อยดี เสร็จแล้วนะครับ เราก็โรยด้วยต้นหอมที่เราซอยไว้ โอเค เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วกับ ผัดตับใส่พริกหยวก เมนูที่หลายๆคนอาจจะชอบทาน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูครับ เดี๋ยวผมจะเขียนส่วนประกอบไว้ที่รายละเอียดด้านล่างของคลิปนะครับ ลองไป หาซื้อมาทำทานดูสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดทำใหม่ก็ ก็ไม่ยากอะไรครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าลองมาดูกันดีกว่าว่า ผมจะมีเมนูอะไรมาชวนเพื่อนๆทำอีกหรือเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำเมนูไหนแบบง่ายๆแบบนี้หรือเมนูที่เพื่อนๆอยากทานนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวโจจะ ทำเมนูนั้นมาแล้วมาแชร์ๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอีกทีนึงครับ ก็สำหรับนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ